อย่าละเลยหรือมองข้ามความสนิทสนมที่เราได้มอบให้แก่เจ้าลูกเอ๋ยเราสถิตอยู่กับเจ้าเสมอ จงซาบซึ้งและชื่นชมกับของขวัญอันอัศจรรย์นี้ที่เราได้มอบให้แก่เจ้าเถิด เพราะแม้แต่คนที่รักเจ้ามากที่สุดในโลกนี้ก็ไม่สามารถอยู่กับเจ้าได้ทุกเวลาและไม่อาจล่วงรู้ถึงสิ่งที่อยู่ลึกๆในจิตใจความคิดและจิตวิญญาณของเจ้าได้แต่เรารู้ทุกสิ่งเกี่ยวกับเจ้าแม้กระทั่งเส้นผมของเจ้าเราก็นับไว้ นับไว้แล้วทุกเส้นดังนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพื่อเปิดเผยตัวตนของเจ้าให้แก่เราเลย หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตไปกับการค้นหาใครสักคนที่เข้าใจเขา ได้ทั้งหมดทั้งๆที่เราพร้อมจะเป็นผู้นั้นเสมอให้แก่ผู้ที่เรียกนามของเราและเปิดใจรับเราเป็นผู้ช่วยให้รอด การกระทำด้วยความเชื่อนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความรักนิรันดร์ของผู้ที่แสวงหาเราลูกเอ๋ยโปรดจำไว้เถิดเราเป็นผู้ เป็นรักแท้แห่งจิตวิญญาณของเจ้า เข้าใจและรู้จักเจ้าอย่างบริบูรณ์และเราได้รักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์เอเมน เรานึกถึงถ้อยคำที่บอกว่า พระเจ้าเป็นผู้รักแท้แห่งจิตวิญญาณ พระเจ้าเป็นผู้รักแท้แห่งจิตวิญญาณ ให้เรานั้นได้รับรู้ว่าเวลาที่เรานั้น เหมือนต้องการให้สักคนเข้าใจอ่ะมันจะไม่มีหรอก ที่เขาจะเข้าใจท่านได้ตลอดมันอาจจะเข้าใจได้บางช่วง วันนี้คนนี้อาจจะเข้าใจท่าน แต่วันบางวันเขาอาจจะไม่เข้าใจท่านเพราะเขาเป็นมนุษย์แม้แต่สามีหรือภรรยาของท่านเอง หรือพี่น้องหรือพ่อแม่ ให้พี่น้องได้รับรู้ว่า เขาไม่สามารถจะเป็นคำตอบเราได้ ในทุกๆคำตอบ นะคะ เพื่อพี่น้องจะไม่เจ็บปวดหรือแม้ผู้นำ เพราะว่าเขาคือมนุษย์คนหนึ่ง ดังนั้นแล้ว เพราะพระเจ้าต้องการให้พี่น้องได้เข้าหาพระองค์ไม่ได้พึ่งพา คนที่พี่น้องคิดว่าเขาดีหรือว่าคนที่ทำเรื่องของการปลดปล่อยหรือนักทำการอัศจรรย์มากมายหรือผู้เผยพระวจนะพี่น้องที่รัก เขาคือมนุษย์คนหนึ่ง ให้เรานั้น ได้พึ่งพาพระองค์ เพื่อให้เรานั้นจะอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องคำว่าตำแหน่งที่ถูกต้องก็คือ การที่เรานั้น ได้อยู่ ในตำแหน่งจิตวิญญาณที่ถูกต้องความคิดที่ถูกต้องความรู้สึกที่ถูกต้องถ้อยคำที่ถูกต้องอารมณ์ที่ถูกต้อง สถานที่ที่ถูกต้อง ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วพี่น้องที่รัก เราเริ่มต้นจากอารมณ์ความรู้สึกไม่ถูกต้องมันจะทำให้อารมณ์ความรู้สึกความคิดไม่ถูกต้องจะเริ่มทำให้พูดไม่ถูกต้อง นั้นเช็คได้จาก สิ่งที่ออกมา ภาษากายไม่ถูกต้อง พอสักพักมันอาจจะทำให้พี่น้องไปอยู่ในที่ที่ไม่ถูกต้อง มันไม่ใช่หัวข้อที่แบ่งปันในวันนี้ ในหัวข้อเสียงเรียกซ้อน มันเป็นเสียงเรียกซ้อนเมื่อพี่น้องเจ็บปวด มันจะเข้ามาเหมือนปลอบประโลมแต่มันทำบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะบอกว่าคนนี้ไม่เข้าใจเรา คนนี้ไม่รักเรา คนนี้ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งของฉันเขาไม่เข้าใจเรา ถ้ามีบางคนหนุนใจท่านแล้วไม่ถูกใจท่าน มันจะทำให้ท่านรู้สึกเจ็บปวดมันเป็นเสียงเรียกซ้อนที่ทำให้ท่านรู้สึก ลบ รู้สึกถูกปฏิเสธรู้สึกถึงความไม่เข้าใจ ให้พี่น้องได้รับรู้ว่าเนี่ยทุกคนเจอใช่ไหมคะคุณรุตทุกคนเคยมีอารมณ์ที่แบบว่า เพราะมันยังไม่เข้าใจ ทำไมคนไม่เข้าใจฉันเลย ฉันก็ทำที่สุดแล้วนะ แต่เมื่อเราได้นิ่งแล้วเวลาผ่านไปมันมีว่า เรื่องของเวลาสำคัญ อย่าเพิ่งด่วน เชื่อเสียงเหล่านั้นที่ทำให้เกิดการแตกแยกทางความคิดหรือความรู้สึกหรือไปปรึกษา ที่มีการไม่เป็นหนึ่งเดียวกัน จริงๆมันยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแต่ใจหมู่นี้นั้น บอกแล้วไงหมู่นี้มองภาพที่มันกว้างไป กว้างออกไปก่อน ขอบคุณพระเจ้าที่พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นได้อยู่ สถิตอยู่ ที่นี่มากอยู่กับมามีแล้วให้มามีป้องกันไฟลามทุ่ง ถ้าไม่งั้นไฟมันลามทุ่งออกไป เชื้อมันกระจายออกไป มันอันตราย เพราะอะไรคะเพราะบาดแผล โค้ดนี้ถึงเป็นโค้ดที่พระเจ้าบอกว่าลูกเอ๋ย มันไม่มีใครหรอกที่ ที่จะเติมเต็มให้กับเจ้าได้จริงๆมีเพียงเรา มีเพียงเราแล้วเสียงของพระเจ้านะ เสียงเรียกซ้อนเนี่ยมันทำน้ำเสียงเหมือนพระเจ้าและอ่อนโยนด้วยนะและมันโอ๋เราด้วยนะ เพื่อเราบอก สมมติวันนี้ มีปัญหากับสามี เสียงนั้นบอกว่า เขาไม่เคยเข้าใจเธอเลย เขาไม่ได้รักเธอจริงหรอก มันจะทำให้เรารู้สึก ไม่ดีต่อเขาทุกคนต่อสู้ถ้าสามีภรรยาใช่ไหมมันจะมีการต่อสู้ เขาอาจจะมีการผิดพลาดไปแต่สิ่งดีงามเขาก็เยอะแยะ เราก็แค่ต้องตอบประกาศว่าสามีสามีฉันรักฉันคนเดียว สามีฉันต้องการฉันสามีฉันสนับสนุนฉัน แม้บางครั้งเขาอาจจะมองไม่เห็นทั้งหมด แต่เขารักฉันเราจะต้องมีเสียงนะคะ ที่ลบล้าง เสียงที่ทำให้ความสัมพันธ์เรากับพี่น้องเรากับสามีกับภรรยา เรากับผู้นำ เรากับน้องเลี้ยง มันออกไป เพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นรากและถ้าพี่น้องทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่เป็นผู้นำมีบาดแผลรากขมขื่นพี่น้องจะส่งอะไรออกไป เสียงแค่พี่น้องโหเนี่ย มันระคายเคืองนะ เสียงที่พี่น้องอธิษฐาน เสียงที่พี่น้องเล่น มันจะลกไปหมดเลย และพี่น้องกำลังปล่อยบาดแผล ที่เจ็บปวด มันก็ไม่เป็นอันคือต้องกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่ เชื่อมเป็นหนึ่งเดียวเร็วที่สุดเองไหมคะแต่คนเรามันก็มีค่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้ยกก็ว่า คือตั้งแต่วันนี้แต่งงานเนี่ย คือตอนอยู่คนเดียวมันง่ายมากมาก มากเพราะมันคนเดียวแต่พอเมื่อเมื่อเป็นสองคนพี่น้อง แต่พระเจ้าบอกเจ้าจะได้บางทีเรารู้สึกแย่มากเลยทำไมเราพูดไม่ดีทำไมเรารู้สึกไม่ดี แต่พระเจ้าบอกนี่มันคือชีวิตลูกเอ๋ยเราอะคอยอดทน เราคอยอดทนเขาเจ้าก็ต้องคอยและอดทนเขา เจ้าอย่าเร่ง ในวันนี้จงมีความสันติสุขในสิ่งที่เขาเป็น อย่าเร่ง ก็ขอบคุณพระเจ้าเราก็ พูดเราอาจทำมหาสมุทรด้วยกัน แล้วเราก็ปรับประกาศสิ่งดีงามของกันและกัน เราก็เชื่อมเป็นอย่างเดียวกัน ในความแตกต่างของเราก็เลยเหมือนเสริมสร้างกันนะ ให้ พี่น้องรับรู้ว่า ผู้ที่เป็น รักแท้ในนิรันดร์กาลของเรา คือองค์พระเยซูคริสต์เอเมนไหมคะ
อืม
ไม่ใช่ผู้เผยเหมือนกันพี่น้องวิ่งไปหาผู้เผยผู้เผยก็มนุษย์นะบางวันเขาก็ไม่โอเคเพราะว่าวันที่เขาเคยจะลูกเอ๋ย จงโจอย่างนั้นเนี่ยคือพระเจ้าส่วนบางวันเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งพี่น้องก็ให้เวลาเขาพักบ้างบางครั้งก็เป็นตัวเองเขาก็มีอารมณ์เหมือนกับเรานี่แหละนะก็อย่าไปคาดหวังว่าคุณจะวิ่งมาแล้วคุณจะได้รับการโอ้ตลอดเวลา มันก็มีค่ะโอ้แต่ว่าบางวาระ ถ้าพระเจ้าอาจจะไม่ได้ให้คนคนนั้นต้องโตขึ้นเออหมายขอโทษนะอาจจะต้องการให้เด็กคนนั้นน่ะลูกของพระเจ้าคนนั้นน่ะโตขึ้นอาจจะไม่ได้มีคำโอ้ตลอดเวลา
ยังไม่รู้ขออนุญาตไปทำงานก่อนนะคะ
ค่ะ อ่า
เอา
เย็นนี้พบกันนะคะ
ขับรถ
ไม่ต้องเป็นไร ค่ะ
เย็นนี้ได้มาอยู่นะ
แต่
ไม่พลาดเลย
น่าจะมา
นะ
คือคือพรุ่งพรุ่งนี้แล้วก็วันเสาร์อ่ะรุ่นอยู่ออนฮอนแต่ว่า ยังรุดก็อยากมาร่วม
แต่เราจะอธิษฐานเผื่อ
ปรับประกาศว่าเราจะไม่มีเค
เอเมนแต่เราจะปรับ
เมน
ในน้ำเย็นประกาศว่าวันนี้ไม่มีเค
ประกาศเผื่อนะ ปรับประกาศว่าทูตสวรรค์เปิดประตูให้เรียบร้อยแล้วสำหรับการมาเฉลิมฉลองอยู่คืนนี้
อืม
เอเมน
ขอบคุณค่ะ
ในในในโพสต์วันต่อวันนี้ชอบมากคนที่รักเจ้ามากที่สุดในโลกนี้ก็ไม่สามารถอยู่กับเจ้าได้ตลอดเวลาเล่มแอบล่วงรู้ความรู้สึกนึกคิดในจิตใจจิตวิญญาณของเจ้าได้ เวลานี้ทำให้เราอะรับรู้ว่า เรารับจากพระองค์และเราให้ ไม่ใช่เราแบบว่า แสวงหาจากตรงนี้มาเติมเต็มสิ่งที่เราขาด ถ้าเราขาด เราก็แค่อยู่กับพระองค์แล้วเราก็ดื่มด่ำแล้วเราก็เหมือนพระองค์ก็เทแม่น้ำ ให้กับเราปกป้องเสียงเรียกซ้อน สายสายเรียกซ้อน <laughs> เสียงมันคือพี่น้องรู้ไหมโดยเฉพาะผู้เผยเราจะต้อง คือเขาจะเป็นคนไวหรือไม่ใช่ผู้เผยพี่น้องที่ที่ได้ยินเสียงพระเจ้าอ่ะมันมีเสียงซ้อนแล้วมันเลียนแบบด้วยนะ มันเลียนแบบแบบพูดพูดจาที่อ่อนโยนด้วยนะ แต่ให้ดูที่ผลว่าผลมันทำร้ายคนอื่นไหมผลมันทำให้แตกแยกไหม เช่นลูกเอ๋ย เขาไม่เข้าใจเจ้าดอกแต่มันหู มีพระเจ้าองค์เดียวเข้าใจมันเนียนมากนะแต่มันทำให้เราเป็นยังไงคะ แตกแยกกับสามีเราแต่มันลูกเอ๋ยเหมือนกัน มันใช้คำลูกเอ๋ยเหมือนกัน
เพราะมันเพราะมัน
ไม่รู้ลูกใคร
ลูกใคร
รู้
เออเข้าใจไหมต้องระวัง เสียงเรียกซ้อนหรือสายเรียกซ้อนนี่หมามีคือตอนที่หมามีได้โพสเนี่ยหมามีแค่แบบว่า เวลาที่เรากำลังบาดเจ็บอะ เราต้องการการปลอบประโลมเราต้องการแม่น้ำ แต่เวลาที่เราเป็นเด็กอยู่น่ะ มันไม่บอกได้เลยนะถ้าเป็นเด็กนี่พระเจ้ากอดไว้ในอกเลยแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างมามีแล้วเนี่ยบางครั้งอะวาระนั้นเนี่ยมันจะไม่มีแล้วนะ เพราะว่าเราจะต้องกอดคนอื่นพระเจ้าจะให้มัน เลี้ยงเหมือนมิโหดนะ มันมิเดินกับพระเจ้ามันไม่รู้รู้วาระ รู้วาระของการที่พระพระเจ้าเนี่ยจะนิ่ง ในบางเหตุการณ์ เพื่อให้เราอะไม่เป็นเด็กที่วิ่งหาอ้อมกอดตลอดเวลา พระเจ้าจะให้เราอะรับคำสอนจากผู้ใหญ่ได้
อืม
จริงๆนะแต่มาไม่มีช่วงเวลาแบบพระเจ้ากอดไว้ในอกอะตอนที่มามีบอกมีแต่พอนานๆมาสักพักลูกก็อยากจะเข้าไปหาอ้อมกอดอย่างนั้นเหมือนกันแต่ปรากฏว่าพระเจ้าบอกว่าลูกเอ๋ยเราเลี้ยงเจ้าแบบผู้ใหญ่
อืม
เจ้าโตแล้ว ฟังถ้อยคำของเราแบบผู้ใหญ่
อืม
แล้วเจ้าจะแกร่ง
อืม
เจ้าก็บอกอย่างนี้
อืม
แล้วเรา แล้วพี่น้องรู้ไหมคะว่า เวลาที่เราแบบว่า
นั่นเลย
รับอาหารของพระเจ้าได้หลากหลายรูปแบบอะทำให้เราแกร่งจริงๆสถานการณ์หลากหลายรูปแบบนั้นแกร่งจริงๆแล้วเสียงพวกนั้นอะไม่มีทางเข้ามาได้เพราะมันต้องการให้เราเป็นไงคะต้องการให้เราเป็นเด็กอยู่เหมือนเดิม แล้วถ้าเราอยู่ในกลุ่มของผู้นำแล้ว พี่น้องอาการแบบนี้หรือบาดแผลมันจะไม่หายเลยถ้าพี่น้อง พ่อพ่อโอ้หน่อยดีขอหน่อยนะ บางทีพระเจ้านิ่งแล้วพระเจ้าก็ยิ้มแล้วพระเจ้าก็ทำอะไรของพระองค์ไป เราก็แค่บอกพระเจ้าก็บอกว่าสงบเถิดลูกเอ๋ยมันไร้สาระ
ไม่ไร้สาระ
<laughs> มันไร้สาระ ไปต่อให้เร็วที่สุด
คุณพระเจ้า
เราให้เจ้าเรียนรู้ เจ้าก็แค่ไม่ต้องฟูมฟาย แล้วเรียนรู้จากสิ่งนี้ และเดินไปต่อ พระเจ้าเลี้ยงเราแบบผู้ใหญ่ในในวาระที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ เพราะมันไม่นี่ฟ้องพระเจ้าเรื่องสามีมาก ฟ้อง ฟ้องมากพระเจ้าไม่ทำอะไรเลย แต่พระเจ้าก็ทำ <laughs> เหมือนว่าพระองค์ไม่ทำแต่พระองค์ก็ทำ
ทำอะไรมั่ง
ทำอะไรพระเจ้าให้สามีเปลี่ยนด้วยอัศจรรย์นะ คือคือเขาเนี่ย มาตรการอัศจรรย์เวลาเขาเปลี่ยนคือเขาเปลี่ยนเลยเมื่อเขาเข้าใจอะไรบางอย่างเขาเปลี่ยนเลย แต่เวลาที่เรารอคอยบางทีมันรอคอยในเรื่องบางเรื่องนานมาก อย่างเรื่องทำทำงานบ้านช่วยเนี่ย เขาก็ทำได้ดีนะแต่เขาอาจจะมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่แบบว่าหรือหรือการให้เกียรติภรรยา เอ่อที่โบสถ์เขาบอกว่าภรรยาต้องให้เกียรติที่บ้านไอ้ไม่เข้าใจไงนะ ภรรยาก็เป็นภรรยาทั้งที่บ้านและที่คริสตจักร
อืม
แต่จริงๆแล้วอาจารย์วดีบอกว่าที่คริสตจักรต้องให้เกียรติต้องฟังคำสอนด้วย คือเมื่อก่อนไม่ค่อยเนี่ยเขาไม่ค่อยฟัง เออเขาไม่ค่อยฟัง แล้วมาตอนหลังเหมือนมันไปไปทำให้เขาคิดได้นิดหนึ่งแล้วเขาเปลี่ยนเลยเขาเปลี่ยนมากๆเลย อืมมันเป็นเรื่องของความคิดของเขาก็เลยรู้สึกโอ้พระเจ้าแบบเวลาพระเจ้าให้อาจารย์มิวเปลี่ยนเนี่ยมามีแบบ คือได้ได้ไม่ใช่ได้ทีละขั้นนะได้แบบหลายๆขั้นเลยอย่างเงี้ยทั้งที่บ้านเขาก็เรียบร้อยงานบ้านก็เรียบร้อยที่โบสถ์เขาก็ เขาก็ไม่ไม่ไม่ดื้อหรือแบบแบบตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยตั้งใจที่จะฟังแล้วก็ต่อยอดจากสิ่งที่เราแบ่งปันอย่างเงี้ย เมื่อเมื่อตัวเราไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเด็กอีกต่อไป แล้วรับรู้ว่าพระองค์เนี่ยเป็นผู้เติมเต็ม ตัวเราจะมั่นคงและเข้มแข็งขึ้น เราจะไม่โทษสถานการณ์ จำไว้มาน่ะจะทำให้เราอ่ะ อ่ะสมมติยกตัวอย่าง น้องโม น้องโมบาดเจ็บอยู่ แล้วก็วิ่งไปหา ป้าเปิ้ล ป้าเปิ้ลก็ไม่ไม่ได้อูเหมือนเดิมหลายครั้งแล้วอูไม่อูไปหา อาชลิตก็ไม่อู รู้สึกเจ็บปวดมากเลย ทำไม
แต่คนไม่เข้าใจฉัน
ใช่มีแต่คนไม่เข้าใจลูกจุเจ็บเหลือเกินไม่เข้าใจเหรอ แต่จริงๆพระเจ้าต้องการให้น้องโมได้รับรู้แล้วก็มีแล้วก็เหมือนกับคิดลบด้วยว่าแล้วมันก็มีเสียงซ้อนมาว่า ลูกเอ๋ย พวกเขาอะไม่เข้าใจเจ้าหรอก
ไม่เรียน
แล้วก็มีถ้อยคำที่แรงๆที่เหมือนให้เตือนสติแต่ว่าน้องโมคิดว่าเสียงมันก็บอกอีกเราต้องเช็คเสียงให้ดีเสียงมันก็บอกว่าอย่าทำแบบนี้
ไม่ได้อยาก
แต่มันมีวาระอย่างตัวหมอมีหมอมีรู้นะว่าวาระเนี้ยอูอูต้องอูใครวาระนี้ต้องใช้ อาหารแข็งสำหรับใคร
อืม
เราจะไม่สามารถใช้อาหารแบบเดียวกันให้กับลูกๆมันมีอาหารหลากหลายรูปแบบ มันมีอาหารหลากหลายรูปแบบ ที่เขาต้องโตขึ้น พระเจ้าสอนแบบนี้แบบนี้ตั้งแต่ ตั้งแต่มันไม่ดูแลผู้รับใช้ผู้เผยคนแรก ตอนแรกก็อย่างบอกว่าสองสามปีแล้วว่าทำอะไรก็เออน่ารักพระเจ้าบอกว่าไม่เป็นไรเป็นเด็กพอปีที่ห้าที่หก ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วอารมณ์และความรู้สึกของพระเจ้าเปลี่ยนไปเมื่อเขาทำสิ่งเดิมอยู่ มันไม่เรียนรู้พระลักษณะของพระเจ้า และการเตรียมคนจากพระลักษณะของพระเจ้า หรือคนที่มาถูกเตือนทุกคน หรือแม้แต่อาจารย์วดีในปีแรกกับปีก่อนที่เขาจะออกไปบางอย่างเขาก็ทำไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว เขาก็รู้เขาก็ เขาก็แบบยอมจำนนแล้วก็ไปต่อเงี้ยบางทีเราก็มีอาการงอแงแบบเด็กเนี่ย งอแงใช่ไหมคะ อ่าพอพระเจ้าคุยกับเขาเขาก็ไม่เอาละ ยอมจำนนกับพระเจ้าเพราะพระเจ้าต้องการใช้เขาแบบผู้ใหญ่แล้ว แล้วก็เกิดผลมากเนี่ย เราทุกคน จะถูกทดสอบเพื่อก้าวไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่งั้นต้องระวังเสียงเรียกซ้อน เสียงเรียกซ้อน แล้วแล้วเราก็คิดว่ามันเสียงอะไรเสียงพระเจ้ามันดูดีดีด้วยมันขโมยด้วยนะมันขโมยลูกเอ๋ยแล้วมันขโมยถ้อยคำที่ที่พระเจ้าเคยคุยกับเราด้วยนะมาใช้แต่ผิดวาระสถานการณ์
อืม
ละเอียดไหมมันเนียนไหม
มันเรียน
ให้ดูที่ผลว่าเราอะถ้าเราอะรู้สึกไม่เหมือนเมื่อกี้ยกตัวอย่างน้องไม่รู้สึกให้เกียรติผู้ใหญ่ทั้งสองละ ก้าวร้าวเพราะอะไรเขาได้ยินเสียงพระเจ้า เขาก็เริ่มแยกตัวเขาก็เริ่มเชื่อเสียงนั้นมันไม่เห็นคนที่เป็นแบบนี้สักพักเอาไม่อยู่ เขาถ้าเขาไม่จัดการกับเสียงเนี้ยพระเจ้าก็ปลดใช้ไม่ได้ หรือใช้ได้มั่งไม่ได้มั่ง และบาดแผลก็ไม่หาย แล้วเขาทรมานไหมทรมานมาก ทรมานมาก ให้ดูที่ผล ให้ดูที่ผล ผลทำให้เราให้เกียรติยำเกรงพระเจ้า ไหม พระเจ้าเนี่ย พระเจ้าจะบอกว่าให้เกียรติครับส่วนมากแบบนี้ว่าน้องฟังเสียงชัดมากพระเจ้าอ่ะให้น้องให้เกียรติผู้ใหญ่มากจริงป่ะ
อืมอืม
เพราะฟังจากเสียงที่พระเจ้าคุยกับโมเป็นเสียงที่ ที่เป็นพระเจ้าจริงๆมันไม่ดูแลคนภายใต้มันไม่จับเสียงที่ที่เขาบอกว่าเป็นเสียงพระเจ้าได้ เพราะอะไร เพราะบางคนเนี่ยโห พระเจ้าให้หมอมีเตือนเขาแรงมากเลยนะแต่เขามาร้องไห้แล้วเขาบอกว่าพระเจ้าให้หนูอะฟังแบบนี้ ให้เชื่อฟังแต่เขาร้องไห้นะแต่เขาบอกว่ามันจะดีแม้ตอนนี้จะเจ็บปวด
มันค่ะโทษค่ะ ค่ะตอนนี้มานั่งตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้
ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ จึงฝากเด็กๆที่ฟังเสียงพระเจ้าไวแบบนี้มันไม่เป็นเหตุ จำไว้เลยน้องโมถ้าเสียงไหนที่ทำให้เราไม่ได้ให้เกียรติผู้ใหญ่ ไม่ใช่ ให้ดูผล เพราะว่าบางคนสมมติว่าหนูอยู่กับพระเจ้าแล้วออกมาแล้วแข่งกับผู้ใหญ่มันไม่ก็รู้ละหนูว่าไม่ได้แค่อยู่กับพระเจ้า แม่ไม่ได้แค่อยู่กับพระเจ้าถ้าแม่ออกมาแล้วแม่แข่งกับมาเมีย คือคือแม่มามีนะเวลาที่เขาอยู่กับพระเจ้าจริงๆอ่ะเขาออกมาเขาจะมาโอ้ยลูกพระเจ้าเนี่ยมาคุย แม่อยู่กับพระเจ้าจริงแล้วเขาจะมีไฟมากแต่บางครั้งก็บางครั้งก็จะเป็นแบบเสียงจะกดๆนิดนึงมันก็มีปนๆมามันก็ได้เลยแต่มันก็ แต่เราก็รู้อะไรอย่างเงี้ย คือเราต้อง ต้องออกมาแล้วเต็มล้น มันไม่ได้ว่าเราทุ่มเทการอ่านพระคำมากอธิษฐานมากแต่ใจเราไม่ได้อยู่นะ มันเป็นแค่รูปแบบ มันเป็นแค่พิธีกรรมอย่างหนึ่งที่เราเคยทำ เป็นปกติ หรือคนนอนจุ่มแช่ แล้วจุ่มแช่กับอะไร บางคนน่ะร้องไห้ให้ดูให้ดีนะ เออมันยังไม่เคยสอนเรื่องนี้กับคนชุดใหม่ ซกกิ้งอ่ะ เวลานอนเนี่ย ให้ต้องคิดถึงความรักของพระเจ้าถ้อยคำของพระเจ้าคือที่ผู้นำปลดปล่อยพระคำเขาจะมีพระคำและถ้อยคำให้เราดื่มแต่บางคนนอนร้องไห้คิดถึงบาดแผล อันนี้ผีเข้านะ อันนี้เนี่ยคือต้อง คือมันนี่น่าจะไปเคลื่อนที่ทางเหนือ แล้วนอนร้องเลยไอ้นี่นะก็ไปปลุกลุกขึ้นมาเลยจริงๆเหมือนมีว่าโบสถ์หลายที่เขากลัวสิ่งนี้ แต่มันไม่มีสองมุมเสมอ คือมีทั้งมุมที่ดีแล้วก็มุมมุมนี้
ใช่
คือเขากลัวมุมนี้มุมที่นอนแช่กับสิ่งที่เป็นบาดแผล แบบนี้ผีเข้าเลยนะ แบบผีเข้าเลยนะ เราต้องปลุกให้เขาแล้วก็บอกเขาว่าไม่ต้องไปคิดถึงไอ้เหตุการณ์นั้นแต่มันจะมีที่พระเจ้าเนี่ยเยียวยามันก็ละเอียดนะ
อืม ซาบซึ้ง
ซาบซึ้งนะพระเจ้าไปบอกกับเขาคือคนที่เป็นผู้วินิจฉัยและเป็นผู้เผยเนี่ยจะต้องตามเขาไปนะ
อืม อ่า
ตามเข้าไปตามเข้าไปตัวมันเนี่ยตามไปในวิญญาณเราก็เห็นว่าพระเยซูอยู่กับเขาแล้วเขาก็ได้รับการปลอบประโลมได้รับการเหมือนผ่าตัดบางอย่างเราก็รู้นะหรือบางอย่างเออแบบ
ตามไปเลยฝ่ายวิญญาณ อืม
บ่นพระเจ้าด้วยนะคือทำไมพระเจ้าไม่ช่วยคือ
เออ ร้องไปบ่นไปนะ
คือคือไม่ได้บ่นบ่นเสียงดังนะ
อ๋อ
คือ
บ่นในใจ
บ่นอยู่ในใจตำหนิ ตำหนิแล้วก็ต่อว่าพระเจ้าแต่ร้องไห้แล้วก็เสียใจแล้วก็สงสารตัวเอง
อืม
เข้าใจไหมมันมีนะในบรรยากาศของการวางมือมันมีหลากหลายนะพี่น้องดังนั้นเราจะต้องถามพระเจ้าถ้าเราเป็นเป็นทีมเนี่ยเป็นทีมที่คอยปลดปล่อยพวกเขาเนี่ยเราจะต้องมีความสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะสามารถคนนี้แช่อยู่กับอะไร
เราต้องร้องให้หัวเราะ
ร้องเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน อ่าอันนี้เป็นสิ่งใหม่ที่ยังไม่ได้พูด กับคนรุ่นนี้กับกับพี่น้องทีมที่มา เออเวลาที่หมายนี้แบบพาพี่น้องซกกิ้งได้คนในคือคนพวกนี้นะมันจะแปลกๆอยู่คือร้องไม่มากี่ครั้งสามสี่รอบก็ร้อง
ไม่เก่ง ร้องไห้ตลอด
ร้องแล้วหน้าตาไม่มีสันติสุขนะมาตาเขียวปืดเลย
อืม ใช่
ทั้งร้องทั้งหัวเราะก็มีแต่ว่า หน้าเขามันไม่ใช่อ่ะ เหมือนเขาจุ่มแช่ผิดอ่ะ
สายร้องไห้ร้องไห้ทุกวันนะ
ใช่
เวลาล้ม
เออแล้วก็
ล้มแล้วร้อง
แล้วก็ต้องจับให้ดีถ้าเราอ่ะ ยังมีแบบเหมือนกับไปจุ่มแช่ส่วนตัวแล้วเป็นอย่างนี้เราก็ต้องระวัง เพราะว่าอันนี้ไม่มีใครเช็คให้นะเราต้องเช็คตัวเองนะ
เราก็ถูก
เออแต่สมมติว่าอยู่ในที่ประชุมใช่ไหมเออแบบนี้หรือว่ามีพี่น้องมีคุณธนาช่วยเช็คถ้าเกิดว่าเป็นนอนแช่อยู่คนเดียวแล้ว
อืม
เออแล้วเราแช่กับอะไรเราต้องเช็คให้ได้นะลูก ไม่เอาต้องไม่แช่กับความเจ็บปวดเหมือนที่น้องโมบอกว่าเวลาหนู หนูอยู่กับพระเจ้าหนูไม่ค่อยโอเคเลยบางทีมันมีการรบกวนทางความคิดจริงปะ คือบางคนจุ่มแช่แล้วเขารู้สึกได้รับแต่บางคนนอนปุ๊บ มาบึ้มเลยน้องเขาบอกมาบึ้มเลยน้องโมบอกมาบึ้มเลย
อืม ลุกเลย ลุกเลย
แล้วมันต่อสู้มาก
ลุกเลย
ถ้าแบบไม่ได้เหนื่อยจริงๆอะถ้าเหนื่อยจริงๆอะจะไม่ค่อยไม่ค่อยเจอแต่ถ้าแบบเป็นความขี้เกียจมากกว่า
อืม
อืม
ถ้าถ้าเป็นความขี้เกียจโอ้โหเข้าไป บึ้มมาออกมาปุ๊บหน้าหนูมู่ออกมาเลย
เออ
ออกมาจากห้องหน้ามู่มาเลย
รู้เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เชื่อฟังและพอเราอยู่ผิดพระเจ้าบอกให้เราออกมาข้างนอกเราอยู่ข้างในพอขาดการเชื่อฟังก็เลยบึ้มมันเป็นผลของการขาดการเชื่อฟังสลับกันกับเวลาที่อยู่ข้างนอกไม่ได้พักก็จริงแต่มีการเจอเพราะว่ามีพระพรของการเชื่อฟังเหมือนอาจารย์วดีแบ่งปันจำได้ไหมเขาบอกเขาทั้ง
ใช่
ไปทำงาน มาแบ่งปันวางส่งไปเฮ้ยแต่เขาดู ดูนิ่งอย่าดูมีการเจิมเพิ่มด้วย เขาทำได้ไง มันเป็นพระพรของการเชื่อฟังพระเจ้าจะเสริมกำลังงั้นเราอย่าติดอยู่ที่ฤดูกาลเดิม ฤดูกาลเดิมของอาจารย์เขามาจากเมืองนอกเขาไม่ได้ทำงานนะ แล้วพระเจ้าให้อาจารย์ทำงานแล้วก็รับใช้ด้วย อืม บางทีเราก็อย่าติดอยู่ที่ฤดูกาลเดิมเพราะพระเจ้าจะเคลื่อนเราให้มากขึ้น วันนี้ก็เลยอยากส่งคำแบ่งปันเรื่องเสียงเรียกซ้อน <laughs> ในในวันนี้จะบอกมีว่ามันจะเป็นพระพรให้กับพี่น้องมากๆโดยเฉพาะการจุ่มแช่ผิดที่เนาะ คอยดูนะคอยแล้วเราขอของประทานการสังเกตวิญญาณ นะถ้าเกิดแบบนี้ไปเคลื่อนที่ไหนอะ จำคำแบบนี้เอาไว้บางคนถ้าเกิดว่าดูทุรนทุรายเกินเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่ต้องเข้าไปแล้วดูว่าแช่อยู่กับอะไร